ก็อยู่กับผมนาย Pop Xman นะครับ กับเกม Jurassic World The Game นะครับผมวันนี้ที่ร้านค้าของ Jurassic World The Game ก็ได้มีไดโนเสาร์มานำเสนอขายอีกแล้วนะครับ จะเป็นตัวอะไรนะ เป็นตัวที่ทุกคนอยากได้หรือเปล่า ก็ไปดูกันเลยนะครับพร้อม NYCTOSAURUS นะครับผมอ่าก็เคยมาในลีกแล้วนะ ก็เป็นตัวใหม่นะครับของ Jurassic World The Game นะ ก็เป็นนกอีกตัวหนึ่งที่มี damage ในการโจมตีเรียกว่าสุดยอดเลยนะครับ ดูค่า stat ของมันหน่อยนะ มีเลือดอยู่ หนึ่งพันเจ็ดสิบสาม นะครับ แล้วก็พลังโจมตีอยู่ ห้าร้อยสาม นะ นี่คือในเลเวล ยี่สิบ นะ อ่ะเขาก็เอามาขายเราในเลเวล ยี่สิบ ที่โดยไม่ต้องฟักนะครับ สงนราคามันก็อยู่ที่ สองพันเก้าสิบเจ็ด บาทกับ เก้าสิบห้า สตางค์นะ วันนี้เขาไม่ขายราคานี้นะครับผลลด หกสิบเปอร์เซ็นต์นะ เหลือ แปดร้อยสิบเก้า บาทกับ เก้าสิบเก้า สตางค์สำหรับบ้านใครที่แบบว่านกยังไม่แข็งแกร่งพอนะครับ อ่าใส่นกทั้งหลายนะครับ แนะนำเลยนะครับ ตัวนี้ดีจัดๆเลยนะครับ แต่ว่าผมว่ามันก็ขายในราคาที่แพงไปนิดนึงนะ ถ้าพูดกันปกติแล้วในราคานี้มันจะขายในเลเวล สี่สิบ นะแต่สำหรับใส่เติมทุกคนนะครับ ถ้าใครอยากซื้ออยากได้อยากหาหรือยังไม่มีนะ ก็สนใจเข้ามาเลือกซื้อกันได้เลยนะครับผม